เดยในช่วงนี้นะคะมาติดตามประเด็นที่น่าสนใจเพิ่มเติมจากเวทีอภิปรายนะคะในหัวข้อ100ปีกบฏรัฐ100ปีกบฏประชาธิปไตยรอสอ130นะคะซึ่งจัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์โดยนักวิชาการที่ร่วมเป็นวิทยากรก็ได้พาผู้ฟังนั้นย้อนไปดูประวัติศาสตร์ในช่วงเหตุการณ์ดังกล่าว โดยเฉพาะสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงการปกครองค่ะติดตามรายละเอียดได้จากคุณพักวิภาพรมเลิศรายงานสดจากหอประชุมศรีบุรพามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ค่ะเชิญค่ะคุณพักวิภาว่คะประเด็นที่ถูกพูดถึงในเวทีเสวนาในหัวข้อ100ปีกบฏประชาธิปไตย,อยรอสร้อยสามสิบนั่นก็คือบริบททางสังคมนะคะที่นำไปสู่การออกมาเคลื่อนไหวเพื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองของรอสร้อยสามสิบค่ะซึ่งในภาพรวมแล้วนะคะวิทยากรหลายๆคนก็เห็นตรงกันค่ะว่าเกิด จากการที่สภาพบ้านเมืองในขณะนั้นเกิดปัญหาเศรษฐกิจและก็ภาาัยธรรมชาติค่ะผู้าชา่วยศาสตราจารย์สุธาชัยยิ้มประเสริฐอาจารย์ประจำคณะอักษราศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยระบุว่าบริบทที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงการปกครองเกิดจากวิกฤตภายในประเทศในช่วงเวลานั้นโดยเฉพาะวิกฤตจากภัยธรรมชาติที่ทําให้เศรษฐกิจต,ต,ตกต่ําจนประชาชนมีรายได้น้อยแต่มีการเก็บภาษีมากขึ้นถึง4เท่าค่ะตคนนี้มันอย่างนี้ เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าถ้าเป็นถ้าเป็นสมัยปัจจุบันเนี่ยเวลารัฐบาลบริหารไม่ถูกเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเราก็มีความคาดหวังบางประการจะมาว่าอีกสี่ปีข้างหน้าเดี๋ยวมันก็อยู่แค่สี่ปีเดี๋ยวก็ได้เลือกใหม่หรือเดี๋ยวมันอาจจะล้มทางกลไกก็สภาเดี๋ยวก,ก็เปลี่ยนนายกแต่ในระบบสมบูรณาสิทธิราชไม่มีนะครับสรุปนะว่าเมื่อปีสองพนสามสิบน,น,นะชนชั้นนาก็ยังเห็นว่ายังให้เดมโมคราซีไม่ได้เพราะประเทศสยามนั้นไม่พร้อมนะซึ่งเป็นเหตุผล นั้นที่น่าสนใจนะฮะสยามไม่พอมื่อเงา่อสประชาชนไม่พอมื่อสองที่เจ็ดประชาชนไม่พอมเมื่อปีศูนประชาชนไม่พอมเมื่อหกตุรงาประชาชนไม่พ้อมเมื่อปีสามี่ประชาชนไม่พอมื่อปีสี่เก้นะฮะเป็นเป็นหนึ่งในคำอธิบายที่ยืนยงคงคู่ประวัติศาสตร์80ปีนะฮะ ด้านศาสตราจารย์ธเนศอรณรสุวรรณคณบดีคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มองว่าการปฏิวัติทางความคิดของการเมืองไทยยังมีความยึดโยงกับประวัติศาสตร์ซึ่งแตกต่างจากการปฏิวัติในประเทศจีนและสหรัฐอเมริกาที่มีเส้นแบ่งอย่างชัดเจนนะคะจึงทําให้ไม่ต้องมีการต่อสู้เพื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองอีกหลายครั้งซึ่งแตกต่างจากประเทศไทยค่ะที่ผ่านมา80ปีก็จะเห็นว่าคนไทยยังต้องออกมาต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยหลายครั้งค่ะ คือหลายประเทศพอมันเปลี่ยนเข้าสู่ระบบสมัยใหม่เป็นเอกราชเป็นประชาธิปไตยเป็นจะล่มเหลวหรือไม่ล่มเหลวต่างนั้นแต่เขาจบหมายความว่ามันมีเส้นแบ่งได้ชัดเจนว่าว่าเรื่องอก่อนอ,อย่างเช่นอินโดนีเซียพม่าต่างเนี่ยไม้ต่างจีนก็ตามเนี่ยนะฮะหรือสหรัฐก็ตามเนะี่ยผมคิดว่าเราไปดูประวัติศาสตร์เขาพอหลังจากเขาปฏิว,วัติตั้งรัฐบาลใหม่ประเทศใหม่ขึ้นมาแล้วต่างเนี่ยเหตุการณ์ก่อนนั้นนะมันเป็นประวัติศาสตร์คือเขาจะไม่กลับไปถามว่าเฮ้ย ทำไม1776ทำไมมึงทำอย่างนั้นอย่างนี้เจฟเฟอร์สันเอาขึ้นศาลดีไหมต่างเนี่ยใช่ไหมเออไม่ได้เรื่องเลยต่างนี่ทั้งใ้เกิดสงครามกลางเมืองในตอนนั้นยนี้มันจบไปแล้วใช่ไหมไอ้ที่เหลือก็คือเรื่องใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะตีความยังไงมันก็ตีความในบทบทอันใหม่ต่างนั้นนะฮะที่อื่นก็คงเป็นแบบเนี้ยใช่ไหมยกเว้นประเทศสยามไทยของเราเนี่ยที่ผมว่าอัศจรรย์มากที่เกือบคอนเซปต์หลายเรื่องหลักๆเนี่ยโยงกลับไปถึง ต้นรัฐานโกสินกร์ไดินได้นะฮนะแล้วแล้วเอามาฟังอย่างเมื่อกี้เนี่ยอย่างเมื่อเช้าเนี่ยผมคิดว่ามันชัดเลยใช่ไหมว่ามันเริ่มมีชีวิตซึ่งนะฮะประหลาดมากนะมว่าก็เกิดไม่ได้อย่างไรนะ ท้งนี้ศาสตราจารย์ธเนศมองว่าการที่ประเทศไทยไม่ได้ตกเป็นอาณานิคมของชาติมหาอำนาจหากมองในแง่ดีนะคะก็คือไทยสามารถรับแนวคิดแบบตะวันตกมาผสมผสานเข้ากับแนวคิดแบบไทยเดิมได้ซึ่งในช่วงเวลาที่รอร้อยสามสิบเริ่มมีการเคลื่อนไหวค่ะก็เป็นช่วงที่ชนชั้นนําในประเทศนั้นมีความคิดทางการเมืองที่ไม่คํานึงถึงประโยชน์ของประชาชนเมื่อกลุ่มรอศร้อยสามสิบได้เห็นความสาเร็จจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองของชาติตะวันตกจึงเริ่มมีแนวคิดที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองในประเทศไทยบ้างซึ่งก็ถือเป็นสิทธิ์ที่ต้องการให้ ประเทศนั้นไม่ล้าหลังค่ะะนั่นก็ถือว่าเป็นภาพรวมของเวทีเสวนาในหัวข้อ100ปีกระบบประชาธิปไตยรอ230นะคะซึ่งก็ทำให้เราได้มีการ ย้อนไปดูประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นรวมไปถึงมุมมองที่นักวิชาการแต่ละท่านจากหลากหลายสาขาจากหลากหลายสถาบันได้แสดงต่อกอารออกมาเคลื่อนไหวของรอสร้อด้วยค่ะคุณรัรชพรคะค่ะ,คะขอบคุณคุณพักวิภาพรมเลิศนะคะรายงานมาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ค่ะ